สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านคะวันนี้ครูอ้อก็จะมาต่อสระให้อีกนะคะ ก็คือเราจะมาจำอีกสามตัวเพิ่มนะคะ ซึ่งเราจะใช้ห้าตัวนี้เป็นเกณฑ์เหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะอ่ะทีนี้สามตัวนะคะครูอ้อจะให้อ่าดึง R ออกมานะคะ R A แล้วก็ R อีกรอบนะคะอ่าส่วนข้างหลังสามตัวนี้ครูอ้อจะให้เขียนตัว U นะคะ ตัว U ตัว U เห็นไหมคะสองตัวนี้จะเหมือนกัน เราจะทำให้มันไม่เหมือนกันนะคะอ่าก็คือเราก็จะเติมอุ่มเล้าลงไปตรงนี้เห็นไหมไม่เหมือนกันแล้วสามตัวนี้นะคะสองตัวนี้อ่าจะถอดออกมาเป็นภาษาไทยนะเป็นสระสระภาษาไทยนะคะ ก็คือสระออยนะคะ ตัวนี้สระเอากับเอานะสามตัวนี้นะคะ ทุกคนก็ให้เขียนบ่อยๆเหมือนเดิมนะคะอ่าเขียนซ้ำๆเรื่อยๆเขียนซ้ำๆนะคะ ถ้าลืมเราก็ทวนอีกรอบนะคะ เพราะว่าครูอ้อให้แค่สามตัวเองวันนี้นะคะ ก็ให้เราจำให้ได้นะคะ โอเค วันนี้ครูอ้อก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ Wiedersehen.